นะคะ มื้อนี้เข้าสวนพริกเนาะค่ะ ซุมื้อเข้าสวนบักผลไม้ มื้อนี้เข้าสวนบักพริกค่ะ นี่เดี๋ยวป้าพามาเก็บบักพริกเนาะค่ะเนาะ นี่ สุกแล้วค่ะนี่ แต่ก็บ่หลายปานใด แต่ว่าป้าก็ต้องฟ้าวเก็บ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าป้าบ่มีเวลา มันจะเก็บบ่ทันแล้วมันจะแห้งคาต้นนะคะ นี่ค่ะ นี่ นะคะ หน่วยงามขนาดเลยค่ะ หน่วยใหญ่ดีแฮง นี่แต่หน่วยงามๆค่ะ เพราะว่าดินมันแห้ง บักพริกป้ามันเป็นบ่เต็มที่นี่ค่ะ หน่วยมันบ่งามคือเขา ต้นมันบ่งามคือเขา มันก็คือดินนี่ค่ะ ดินของป้านี่มันแข็ง เพราะว่ามันเป็นดินที่ป้าขุดมาจากสระ แล้วมันเป็นดินขี้หิน แข็งๆนะคะนี่ ป้ามันก็แห้งแฮงนี่ ป้าก็ เนี่ย ป้าบ่ คือมันยังแข็งแฮงอยู่ค่ะ มันยังบ่ทันได้เป็นดินร่วนเนาะ นี่ป้าก็เอาโดยการที่แบบว่ามันแห้งเร็ว หดมื้อหนึ่งก็แห้ง หดมื้อหนึ่งก็แห้ง ป้าก็เลยขุด เนี่ย ตามคลองมันนี่ ป้าก็ปั้น ปั้นคลองขึ้น คลองขึ้น ก็สูบน้ำใส่คลองมันเลยค่ะ เนี่ย ขนาดว่าป้าหดไปแล้วได้มื้อหนึ่งสองมื้อนะคะ นี่เริ่มเหี่ยวอีกละ นี่ เพราะว่าดินมันแข็ง เนี่ย ดินมันแข็งมาก นี่มันมีแต่ขี้หินนี่ค่ะ ป้าก็เลย เนี่ย ต้องปั้นเป็นคลองสูบน้ำใส่ มันก็สิซุ่มได้โดนแหน่จักหน่อยนะคะ มันสิแบบว่าบ่เมื่อยคนหดแฮง เพราะว่าป้าบ่ได้ใส่สปริงเกอร์ บ่ได้ใส่หยังคือของสวนอื่นเพิ่นจังซี้นะคะ นี่ ป้าก็เลยต้อง คันสูบใส่คลองมันก็จะอยู่ได้ประมาณ 2-3 มื้อนะคะ น้ำที่ป้าใส่หดบักพริกเนี่ย เดี๋ยวป้าจะให้เบิ่งนะคะ นี่ น้ำที่ป้าใส่หดบักพริก เห็นปะคะ นี่ บ่อนี่เลยค่ะ เพราะว่าบ่อบาดาลของป้า สูบบ่ขึ้นแล้วค่ะ มันต้องใส่ซัมเมอร์ บ่อมันใหญ่ล่ะ ไปใส่ปั๊มหอยธรรมดาแล้วมันบ่ขึ้นเนาะ นี่ค่ะ ป้าก็เอาน้ำบ่อเนี่ยขึ้นมาหด นี่นะคะ เนี่ย สวนพริกป้าก็จะประมาณนี้นะคะ บ่งามคือของหมู่เพิ่นปานใด เพราะว่าป้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยฉีดยาหลายคือของหมู่เพิ่นเนาะ ปลูกไว้ก็สูบน้ำใส่ บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยใส่ยานำเพิ่น มันก็เป็นถึงขนาดนี้ก็ถือว่า โอ้ ได้สมกับที่บ่ได้ใส่ปุ๋ยอยู่ค่ะ <laughs> โอเค คลิปมื้อนี้ก็เบิ่งสวนบักพริกนำป้าแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อรุ่นป้าสิพาไปเบิ่งสวนอันใหม่ นี่ค่ะ ดินมันแข็งแฮงอีหลีค่ะ ของป้านี่ แต่ว่าวิธีแก้ที่ถูกต้องเนาะ <coughs> เวลาเฮาไถพรวนดินก่อนจะปลูกอะ <coughs> หรือว่าก่อนเฮาสิ ช่วงหน้าที่เฮาไถดินน่ะ ก่อนสิไถน่ะนะคะ เอาปุ๋ยคอกกับแกลบมานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ใส่ลงไปในดินซะก่อนนะคะ ใส่ลงไปในดินหลายๆ แล้วก็เฮาก็ไถกลบ ไถกลบมันค่ะ ใส่แกลบหลายกว่าขี้งัวขี้ควายก็ได้ แต่ว่าก็ผสมกันแหน่จักหน่อยก็ไถกลบไว้ ไถกลบก่อนแล้วเฮาก็จะค่อยมาปั่น แล้วเฮาก็จะค่อยเฮ็ดแปลงมันขึ้นจั่งซี้ มันจะเฮ็ดให้ดินแข็งๆ แบบนี้นะคะ แบบของป้านี่ มันจะซ่อยให้ขี้ดินดีขึ้น แล้วก็มันก็จะร่วนนะคะ แต่ว่าของป้านี่ยังบ่ทันได้เฮ็ด เพราะว่าป้ายังบ่ทันได้ลงมาเฮ็ดซอยลุงเต็มโตนะคะ ลุงเพิ่นเฮ็ดอยู่ผู้เดียว เพิ่นก็เฮ็ดบ่ทัน ก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ นี่ ขนาดดินแข็งแฮงเด้ค่ะ นี่ ป้าจะให้เบิ่งนี่ มีแต่บักขี้หินแข็งๆ นี่ค่ะ นี่ แต่ว่าป้าตอนนี้ป้ายังบ่ทันได้ปรับปรุงดินอีหยังมากมาย ป้าก็แก้วิธีมันโดยการที่แบบว่า เนี่ย มีหญ้าคือเกิดขึ้นในนี่เนี่ย ก็ตัดหญ้าปกไปจั่งซี้นะคะ ตัดหญ้าปกไปก็ใส่ปุ๋ยคอกข้างบนไปแหน่นิดนึง บ่ได้ใส่หลายเพราะมันเมื่อยเนาะ ลุงเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวมันเฮ็ดบ่ทัน ป้าก็ซอยได้เฉพาะเวลาที่ซอย แล้วนี่ทางเดียวก็คือว่ามันแห้งแฮงหลาย ป้าก็ปั้น นี่ ปั้นลาด เพราะว่าดินมันบ่ค่อยเสมอเนาะ มันเป็นคูสาจั่งซี้นะคะ เนี่ย ปั้นลัดน้ำ ปล่อยน้ำใส่คลองมันเลยค่ะ มันจะเฮ็ดให้พริกเฮาบ่แคะแก่นแฮงเกินไปเนาะ เนี่ย วิธี ถ้าให้ถูกต้องวิธีการแก้ขี้ดินแข็งก็คือ เอาแกลบกับปุ๋ยคอกผสมกันแล้ว เทลงใส่แล้วก็ไถกลบก่อนเลยค่ะ มันจะปรับปรุงดินเฮาได้ดีแฮงเนาะ บ่ใส่กับปุ๋ยหมักเด้อ ปุ๋ยหมักใบไม้อะไรพวกนี้เอาใส่แล้วก็ไถกลบไว้ก่อน ก่อนที่เฮาสิมาไถปลูกอะนะคะ มันจะเฮ็ดให้ดินเฮาร่วนซุยแล้วก็ปลูกงามเนาะ โอเค คลิปนี้ป้ากะเว้าให้เบิ่งแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาค่อยไปเบิ่งอีกโซนหนึ่งของสวนป้านะคะ